สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คนเป็นจังได้รัฐบาลออกผ่านไปแล้ว ปู่ขุนกสิมาสรุป หลังเลขออกนะพี่น้องเนาะหลังหวยออก ของปู่ขุน มีหกสำรับนี่ อันใดแตกแน่มีแตกเด้อของปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดติดตาม รวยกันแน่บ่ ผู้ติดตามคันผู้บ่ติดตามกับบ่รวยเนาะของปู่ขุนมีแตก หลายสูตรพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนสิ สรุปให้พี่น้องฟังเนาะคือว่า สูตร รัฐบาลสูตรพญานาค แตกพี่น้อง46อยู่สูตรที่สองเนาะบนรางเด้อ สูตรพญานาคแตก สูตรต่อไปเป็นสูตรใดแน่แตกกะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อปู่ขุนสิสรุปให้เบิ่ง เอาแรกเริ่มเดิมที่ ว่าแตกอยู่หุดสูตรใดแน่เนาะ คือว่าเลขรัฐบาลก็ออก931 446บน 446พี่น้อง ล่าง44บาดนี้สูตรพญานาคหนึ่ง วิ่ง4กับ2หลุดพี่น้องหลุด4หลุด2เข้า4เนาะพี่น้องเนาะ เลขจับคู่ก็มี48 49 40 02 92 72กลมเด่น49ก็ได้วิ่งนะพี่น้องเนาะสูตรแรกเนาะสูตรที่หนึ่ง พอปู่ขุนเอาปล่อยลงเทียเดียว4สูตรไปเลยแม่พี่น้อง4สูตร4ตำราไปเลย ตำราที่สองบนราง วิ่ง ลูด4ลูด0มีการผิดกันแน่จังน้อยคือผิดตัวฟันเป็นไปออกตัวกันพี่น้อง ลูด4ลูด0จับคู่45 46 05 06 3ตัวกะ945 946พี่น้องเป็นจังไดคำเป็น446ว่าเต็มเต็มบ่พี่น้องเนาะ บานนี้กะตัวฟันกะ0เอ้ยตัวฟัน05 45ตัวร่อง05ไปออกตัวกันพี่น้องตรงตรงเลยพี่น้องแตกเด้อนี่เด้อ พญานาคปู่ขุนแตกเด้อพี่น้องเด้อ แตก วิ่ง รูด 4 รูด 0 ก็ได้ 4 เนาะพี่น้องเนาะ แตก 46 สูตรแรกแตกเป็น 49 กลับหัวกันพี่น้อง สูตรที่ 2 แตกตรงๆ แต่ว่าเป็นตกกัน แตกอยู่ตกกันเนาะพี่น้องเนาะ ตรงๆ เลยบ่บิดจักโตเลยพี่น้อง บาดนี้ก็มาสูตรที่ 3 พี่น้อง 946 นี่เหยียบแตกมันก็เป็น 446 เนาะ สูตรที่ 3 รูด 9 รูด 7 วิ่งรูด 9 รูด 7 จับคู่ 75 76 70 95 96 97 สามตัวก็ 497 กลม 97 พี่น้อง หลุด รูดกะหลุดพี่น้อง บาดนี้มาสุด 4 สุด 4 รูด 6 รูด 6 รูด 5 เขาวิ่งรูดดิพี่น้อง วิ่งรูดเข้าบน จับคู่บ่เข้าพี่น้อง สุดที่ 4 จับคู่มี 6 มี 62 6 68 52 58 กลม 52 เข้าสามรูดพี่น้อง เข้าสามรายการรูด เข้าสามรายการ จอตรงๆ แตกตรงๆ คือเข้าอยู่สุดที่ 2 พี่น้อง สุด 1 สุด 2 รูดติด สุด 3 หลุด สุด 4 ติดรูด 6 สุด 4 ติดรูด 6 เอาตัวรูดขีดไปเนาะพี่น้องเนาะ เอารูด วิ่งรูดได้ 6 ตัวนี้ได้ 4 ตัวนี้ก็ได้ 4 ของพญานาคเด้อ น่าติดตามพี่น้อง ผู้ที่ติดตามให้ เดี๋ยวสิปล่อยนำก้นไปกันไปดอกเด้อพี่น้องเด้อ เอา สุดพญานาคผ่านพี่น้อง ได้สามรูด แตกตรงๆ บน 46 ต่อมาเป็นสูตรของปู่คุณเอง หลักสี่พี่น้อง สูตรเต็ม เข้า 46 ตรงๆ พี่น้อง แต่ปู่บ่ได้กลม ปล่อยไปมัก 43 พี่น้องเอ้ย มัก 43 กับ 47 หลักสี่มี 47 40 43 46 49 42 แตกพี่น้อง พี่น้องอย่าว่าหลายเด้อ ปู่ยังว่ามันสิแตกอยู่ บางหนึ่งมันว่าแตก บัดนี้มันแตกตรงๆ พี่น้อง 46 แตก46ตรงๆ คือผ่านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปู่บ่ได้ขีดกันขีดหยังเพราะว่าปู่บ่มักในชีวิตจิตใจคือเลขคู่ โลกคนตรงๆเลยแต่ว่ามันมานั่น ก็เขาแตก46สูตรเต็มของปู่ขุนสูตรพญานาคก็แตก46แตกบนสองอย่างแล้ว ที่ ลักเก็ตกับ70 73วิ่งเก็ตวิ่ง3ผลได้พี่น้องหลุดไปเลยตัววิ่ง70 73 76 79 72 03 06 09 02 36 39 32 69 62 92หลุดมาหมดพี่น้องได้46ตัวเดียวคือว่าผ่านนี่เนาะพี่น้องเนาะ46แตกตรงๆพี่น้อง ของปู่ขุน สองสุดเด้อพี่น้องเด้อเฉพาะของปู่ขุน สุดพญานาคกับสุดเต็ม ล็อกเงินล้านพี่น้องวิ่งผิดพี่น้องเอ้ยวิ่งผิด บนสุดบนมีเก้าคู่พี่น้อง พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเนาะผู้ใดมักจะได้กระจัดผู้กว่า เดี๋ยวก่อนมันอยู่หลังเป็นบนเดี๋ยวนี้อยู่บนคือบนพี่น้องแต่ว่าบ่เป็นตัวฟันเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง1วิ่ง3วิ่ง1วิ่ง3จับคู่กัน1 3 2 4ของบนเนาะพี่น้องเนาะ3 5 4 6 5 7 6 8 7 9 7 9 8 0 9 1เสี้ยนทั้งหลายว่าเป็นสูตรดับบ่แมนพี่น้องบ่แมนเข้าใจผิดเนาะ46แตกตรงๆพี่น้องแต่ว่า บ่แมนตัวฟัน แต่ว่าเป็นพานนี่พี่น้องมันสิแตก สามรายการแล้วเด้อของปูเด้อสามรายการแล้ว46แตกตรงๆพี่น้อง วันนี้ล่างวิ่ง9วิ่ง7หลุดพี่น้องล่างหลุด เดี๋ยวก้อนล่างเป็นบนไปออกอยู่บนเขา จับผู้กับ75 86 97 08 19 20 32 43 54ตัวกลม ตัวกลมก็ บ่เว้าเนาะเรียงตัวกลมเนาะพี่น้องได้43อยู่วิ่งคนวิ่งเพิ่นบ่เอา43กับ97หลุดพี่น้องล่างหลุด แต่ว่าบน เขาตรงๆนะพี่น้องเด้อ46เขาสามรายการแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเอามาเบิ่งใหม่เนาะจะเอามาทบทวนใหม่อีกเทื่อนึง บาดนี้ ของหลานอิสราเอลจากเมืองนอก หลุดหมดพี่น้อง จับบ่เข้าจักโต แต่ว่ากะเบิ่งให้เขา เขาก็หัวตะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อก็เข้าของเขา ลางเทื่อก็หลุด มันเป็นเลขคำนวณคือว่าเนาะ แต่ตัวเขาก็อยู่ลำบากอยู่แล้วนี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก หม่องเขาอยู่ก็อยู่ได้อยู่ แจ้งข่าวมาแล้ว เซาเป็นห่วงกันแล้ว เขาใจสู้อยู่ เขาว่าเขาหลบได้ คนเขา คนประเทศอิสราเอลยังอยู่ได้ เขาว่า จับคู่ 30 31 37 วิ่งรูด 3 พี่น้อง 43 53 83 สองตัวก็ 523 301 453 หลุดพี่น้อง ของหลานชายวิ่ง 3 ตัวเดียว ล่างวิ่ง 0 รูดตัวเดียว จับคู่ 01 40 50 60 70 หลุดอีกพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ ของหลานชายเอาใหม่ หลุด เดี๋ยวก็มาเที่ยวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หลุด อันนี้ของปู่คูณเอง จับบ่เอา บ่จับเอาพี่น้องเอ้ย เลขสูตรโบราณ มันก็มีเลขในเครื่องกากบาท เครื่องหมายบวก มันว่าเห็นบ่นั่น อยู่ตัวบนก็มี 29 ตัวเลี่ยงตรงก็มี 967 ตัวเลี่ยงขวางก็มี 465 แต่ปู่บ่จับเอา 46 กับ 70 ปู่ไปจับเอา 06 05 07 90 20 วิ่งรูด 6 กับ 0 เข้าวิ่งพี่น้อง เข้ารูดเด้อ บนล่าง เข้า 6 เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นบ่เข้าเด้อ แต่ว่าจับบ่เข้า เลขมาอยู่ แต่ปู่บ่จับเอา ถือว่าเข้ารูดพี่น้อง โบราณสอง เลขในเครื่องหมายบวกก็มี 295 แนวตรงกะ 961 แนวขวางกะ 265 ตัวล่างใต้กะ 81 จับคู่กะ 22 69 51 59 92 วิ่งรูดเข้าพี่น้อง รูด 9 รูด 6 วิ่งรูด ไผจับรูดผ่านพี่น้อง ผ่านเด้อ ถือว่ารูดผ่านนี่กะมาดีพี่น้องเอ้ย ถือว่าไปได้ ว่านี่ของปู่ขุน ฟันธงในโค้งสุดท้ายแล้วนะ ฟันธง เลขจับ เลขวินก็มี 01367 เลขวิ่งรูด 60 เข้า 6 เนาะพี่น้องเนาะ เข้า 6 เข้า 6 จับคู่ 13 16 36 63 พลาดไปตัวหนึ่งเป็น 64 นะ เป็น 4 60 บ่พลาดดอกพี่น้อง มันมาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ 60 8 60 ห้าคู่ แล้วก็สามตัวกับ 8 3 7 0 1 6 160 กลม 863 913 เขาวิ่งพี่น้อง บนติดวิ่งรูดเนาะพี่น้อง รูด 6 ล่าง 9 กับ 0 พี่น้อง จับคู่กับรูด 90 จับคู่กับ 20 07 73 08 05 90 หลุดพี่น้อง โค้งสุดท้าย ได้แต่วิ่งรูดบนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ 6 บน แต่ว่าของปู่ขุนนี่มีอยู่สี่ มีอยู่หกชุดพี่น้อง มีอยู่หกชุด เข้าสี่ชุด แตกสองชุดพี่น้อง แตกสองชุดคือ แตกสามชุดไหมพี่น้อง แตกชุดล็อกเงินล้าน บนตรงๆ พี่น้อง 46 บนตรงๆ 46 เนาะ ล็อกเงินล้าน เลขสูตรโบราณกับเขาวิ่งทั้งสองชุดพี่น้อง วิ่ง 6 เทิงโบราณ 1 เทิงโบราณ 2 เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เอาให้เบิ่งอีกเนาะ เข้าชุดวิ่ง เข้า 6 เข้า 6 จับคู่มี คือวิ่งรูดเข้าผ่านเนาะพี่น้อง สูตรโบราณ สูตรล็อกเงินล้าน แตกตรงๆ พี่น้อง 46 พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาใหม่ติดตามใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ชุดเต็ม 46 เข้าเต็มๆ พี่น้อง วิ่งรูดผิด แต่ว่าจับคู่เข้าเต็มๆ 46 ชุดพญานาค 46 อยู่สูตรที่ 2 เข้าตรงๆ พี่น้อง แต่ว่าวิ่งรูดนี่ เข้าสามรูด รูด 4 รอบหนึ่งรูด รอบสองก็รูด 4 รอบสามรูด รอบสี่รูด 6 เข้าสี่ เข้าสามรูดพี่น้อง ผ่านนะพี่น้องเนาะ อันนี้อันสุดท้ายก็เข้าตา 6 ฟันธง โค้งสุดท้าย เอาพี่น้อง เป็นจังไดร่ำรวยกันบ่ คอมเมนต์ให้แหน่เด้อ คือผู้ติดตามหน่อย ผู้กดไลค์กดแชร์น้อยหน่อย เป็นจังไดเป็นตาน้อยใจ คือหยังเลขเขาดีดี ไปเบิ่งทางใดทางมันบ่เข้าพุ้นนะพี่น้อง บ่เป็นหยัง ปู่ก็สิไปคือเก่าล่ะ ตามนี่ละ ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน เอาวางไว้ก่อน วางไว้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนจังลากันเนาะ เอาตัวนั่นวางไว้ให้ยืนยันไว้ก่อน จังลากันไป ชุดเต็มกับชุดล็อกเงินล้านนี่วางไว้ก่อน ล็อกเงินล้านชุดเต็มวางไว้ จังลากันไปเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าสองชุดนี่ผ่านพี่น้อง ผ่านมาทั้งสามชุดแล้ว แต่ก็ผู้เอาให้เบิ่งนั่นละ เอา พี่น้อง ให้พี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน งวดต่อไปก็ติดตามกันคือเก่าละพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ผู้ใดติดตามค่ะ ให้โชคๆ มันๆ เฮงๆ ปังๆ ถ้าเบิ่งวันที่ 1 ตุลา พฤศจิกา วันที่ 1 พฤศจิกา สิแม่นตัวใดก็จังมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ผู้ร่ำผู้รวยมื้อนี้ โชคมันๆ งวดต่อไป ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อเอฟซีเด้อ เสียงไก่แหบไก่แห้งไปแล้วละ พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สวัสดี